สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มื้อนี้แม่นุชมีเมนูถั่วเหลืองค่ะ อันมื้ออื่นแม่นุชสิเฮ็ดขนมถั่วแปบจ้ะแม่นุชก็เลยว่าจะแช่ถั่วเหลืองไว้ก่อนที่สิเฮ็ดขนมถั่วแปบมื้ออื่นก็ต้องแช่ถั่วเหลืองไว้กันตั้งแต่คืนนี้เลยเนาะ ถั่วเหลืองเดี๋ยวแม่นุชจะเอาไปล้างน้ำจ้ะล้างจักสามน้ำเนาะ นี่จ้าแม่นุชล้างทำความสะอาดสามน้ำเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำเกือบ เกินครึ่งหนึ่งของถั่วเลยอะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นถั่วเขาก็จะได้พองขึ้นเนาะจ้ะแม่นุชก็จะเอาจานปิดไว้เนาะ นี่จ้ามื้ออื่นก็พร้อมที่จะนึ่งแล้วก็เฮ็ดขนมถั่วแปบจ้ะ นี่จ้า แป้งข้าวเหนียวที่แม่นุชจะเอาไปนวดใส่กับมันหวานแม่นุชจะนึ่งมันหวานแล้วก็เอาไปบดจ้ะ บดแล้วก็นวดเข้ากับ อันแป้งข้าวเหนียวแม่นุชสิเฮ็ดเบิดเลยจ้ะแต่ถ้าเฮ็ดขนมถั่วแปบบ่เบิดก็สามารถแบ่งบางส่วนเอาไว้เฮ็ดบัวลอยไข่หวานก็ได้จ้ะเพราะว่าอันแป้งขนมถั่วแปบกับแป้งบัวลอยไข่หวานกับบัวลอยก็จะเป็นสูตรเดียวกันเนาะจ้ะแล้วแม่นุชก็จะคั่วงาขาวคั่วงาดำแล้วก็น้ำตาลเอาไว้โรยหน้าขนมถั่วแปบของเฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งถั่วที่แม่นุชนึ่งไว้จ้ะถั่วเหลืองที่นึ่งไว้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่า เป็นจั่งใด อีนี่จ้ะสุกแล้ว พอสุกแล้วก็จะประมาณนี้แล้วเนาะจ้ะเขาก็จะแตกๆเดี๋ยวแม่นุชก็จะปิดเตาเดี๋ยวก็จะเอาถั่วเหลืองที่นึ่ง เอามาพักไว้ในนี้จ้ะเดี๋ยวแม่นุชก็จะนึ่งมันต่อเนาะ เอาถั่วเหลืองออกจ้ะบัดนี้ อุ๊บ แม่นุชจะนึ่ง นึ่งมันหวานหรือว่านึ่งมันเทศ นึ่งมันแก้ว อุบลเอิ้นมันแก้วจ้ะ ทางกรุงเทพเอิ้น อัน เอิ้นมันหวาน แม่นุชก็จะนึ่งมันหวานต่อเพื่อที่จะนึ่งแล้วก็จะไปบด นวดกับแป้งจ้ะ ไปนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่นุชจะเท ถั่วเหลืองออกแล้วก็พักไว้ ก็จะนึ่งมะพร้าวต่อจ้ะบัดนี้ นี่ ถั่วเหลือง ที่นึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เอาผ้าคลุมไว้สักก่อน มันหวานสุกละจ้ะ มันหวานสุกแม่นุชก็จะเอามาลงกะละมัง แล้วก็จะบดจ้ะ จะบดมัน เพื่อที่จะเอาไปบดมันแล้วก็ไปนวดกับแป้งข้าวเหนียวเนาะจ้ะ แม่นุชจะนึ่งมะพร้าวต่อจ้ะบัดนี้ นึ่งมะพร้าวต่อเลย มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวขูดแช่แข็งมาแบบนี้ละจ้ะ แม่นุชก็จะนึ่งให้สุก เพื่อที่จะเอามาคลุกกับ ถั่วเนาะจ้ะ บดมันจ้ะบัดนี้ โอ้ย บดมันหวานจ้ะ บดให้ละเอียด เพื่อที่จะไปนวดกับแป้งข้าวเหนียว เอามาเฮ็ดแป้งที่จะเฮ็ด ขนมถั่วแปบ ก็จะได้มันหวานบดแบบนี้เนาะ แม่นุชก็จะเอามาใส่ กับแป้งข้าวเหนียวเนี่ยจ้ะ แบบนี้นะจ๊ะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวก็จะนวด แล้วก็อาจจะเพิ่มน้ำเข้าไปนำ เดี๋ยวนวดลองนวดเบิ่งแป้งกับมันก่อนว่าเราต้องเติมน้ำ หน่อยหรือหลายส่ำใดเนาะ เพราะว่าถ้าเติมไปเลยมันจะ กะบ่ถูกอะจ้ะ เดี๋ยวแม่นุชนวดแป้ง แม่นุชก็จะนวดแป้งจ้ะที่นี่ นวดแป้งข้าวเหนียวกับ กับมันหวานเนาะจ้ะ จะยังบ่ทันเติมน้ำนะจ๊ะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเติมไปเลย มันอาจจะแบบใส่น้ำหลายไปจั่งซี้เนาะ ต้องลองนวดเบิ่งก่อนจ้ะ ค่อยๆเติมน้ำ แม่นุชเอาน้ำมา สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวเด้อว่าจะใส่หลายปานใด ใส่ลงไปนิดเดียวก่อนจ้ะ ใส่ลงไป เลย เห็นบ่แป้งเริ่ม แป้งเริ่มเนียนแล้วจ้ะ นวดไป แม่นุชจะเอามานวดเทิงนี้เด้อจ้ะบัดนี้ โรยแป้งมันไป นี่จ้ะ ก้อนนี้แม่นุชจะเอาไว้เฮ็ดบัวลอยไข่หวาน ใส่กล่องไว้เดี๋ยวแป้งจะแห้ง เอาไว้ปั้นมื้ออื่นจ้ะอันนี้ ส่วนอันนี้ แม่นุชก็จะ ก็จะปั้น เอาแป้ง แป้งนวลโรยอีก ก็จะปั้นขนม เฮ็ดขนมถั่วแปบจ้ะบัดนี้ จะปั้นแบนๆ จะตัดออกมาทีละส่วนจ้ะ นี่ ง่ายๆเลยจ้ะ แม่นุชบ่มีเวลาพิถีพิถัน ครัวบ้านๆเนาะจ้ะ นี่ เรียบร้อยก็จะประมาณนี้จ้ะ แล้วก็แป้ง ส่วนหนึ่งแม่นุชเอาเฮ็ดบัวลอย แม่นุชจะต้มน้ำ ต้มแป้งจ้ะ ใส่เอ่อใบเตยหอมไปนิดนึง เพื่อให้มันหอมหอม มะพร้าวที่นึ่งไว้เนาะจ้ะ นี่ มะพร้าวเส้น มะพร้าวเส้นขูดแบบเนี้ยจ้ะ เป็นมะพร้าวแช่แข็งเนาะ แม่นุชซื้อมา แม่นุชก็เอาไปนึ่ง แล้วก็ อุ๊บ ให้เขาเย็น พร้าวหนึ่งมาใส่ลงในนี่ คลุกร่วมกันกับถั่ว แป้งจะหน่อยไปบ่น้อ เน้นถั่วเหลืองจ้ะ นี่ แม่นุชก็จะคลุกเขาให้เข้ากันแบบนี้จ้ะ มะพร้าวขูดนึ่งเนาะจ้ะ ซื้อคนอื่นกินอาจจะได้แป้งหลาย อันนี้แม่นุชเน้นถั่วเหลือง ถั่วเหลืองกับมะพร้าว เต็มๆเลยจ้ะ เป็นกะละมังที่แม่นุชใส่น้ำเย็นมาเนาะจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือดแม่นุชก็ใส่แป้ง ลงไปต้ม ใส่ลงไปเลยค่ะ จ้ะ ถ้าแค่แป้งลอยขึ้นมา ตักจากตรงนี้ใส่ตรงนี้ แล้วก็มาใส่ถั่ว นี่ ถ้าลอยขึ้นมาแบบนี้ก็คือสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่นุชจะตักไปลงในน้ำเย็น น้ำเย็นจัดที่ใส่กะละมังไว้แบบนี้จ้ะ บัวลอยก็จะแบบนี้ล่ะจ้ะ แม่นุชก็เฮ็ดแป้งสูตรเดียวกันกับบัวลอยเลย ติดกัน แงะออก นี่ แป้งลอยขึ้นนี่คือสุกแล้วจ้ะ ตักขึ้นแล้วก็ใส่ในน้ำเย็น ตักมาใส่ในน้ำเย็นจ้า อย่าต้มโดนเด้อจ้า แป้งจะเปื่อย ต้มแค่ลอยขึ้นมาก็พอ สีสวยงามเลยจ้ะ ถ้าใส่แค่แป้งข้าวเหนียวมันก็จะธรรมดาไปเนาะ แม่นุชก็เลยใส่ มันหวานจ้ะ โอ้ยน้ำ ใส่ลงไปอีกจ้ะ ใส่แป้งส่วนที่เหลือลงไป นี่ แป้งลอยขึ้นมาชุดสุดท้าย แม่นุชก็ตักออกใส่น้ำเย็นเนาะจ้ะ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยไปปั้นที่หลังจ้ะ ใส่ไว้แบบนี้ก่อน บ่ให้ถั่วเขาติดกัน ขนมถั่วแปบ มันหวานจ้ะ นี่ เดี๋ยวแม่นุชไปปั้นที่หลัง จะได้แป้งจะบ่ติดกันเนาะจ้ะ เอาอีกชุดหนึ่งลงไป น้ำ เดี๋ยวค่อยไปปั้นที่หลังจ้ะ นี่เดี๋ยวแม่นุชจะปั้น แบบนี้เลยจ้ะ ปั้นแบบง่ายๆเลยจ้ะแบบนี้เนาะ นี่ ปั้นให้เขาแบนๆออกสิจ้ะ ถั่วใส่แปะถั่วไป ถั่วใส่ตรงกลาง แบบนี้เลย เนี่ยจ้ะ ห่อถั่วแบบนี้ วางไป กินคนเดียวจ้ะ บ่เป็นหยังเด้อ บ่ได้ใส่ถุงมือก็ได้ ขี้มือเจ้าของ นี่จ้ะ อีกแค่บ่กี่อัน เดี๋ยวมื้ออื่นแม่นุชก็จะเฮ็ดบัวลอย บัวลอยไข่หวานเนาะจ้ะ ก็เรียงไปเต็มกล่อง แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย ขั่วงาแบบนี้จ้ะ ไปคลุกกับน้ำตาล นี่ เบิดละจ้ะ อันสุดท้ายละเด้บัดนี้ นี่ ใส่เข้าไป โรยถั่วส่วนที่เหลือลงไป เดี๋ยวแม่นุชจะไปขั่วงาจ้ะบัดนี้ นี่ น่ากินบ่ หอมจ้ะ หอมถั่ว หอมมะพร้าวเนาะ อืม อดใจบ่ไหวเดี๋ยวไปขั่วงาก่อนจ้ะ งาดำจ้ะ งาดำมีนิดเดียว เหลือแค่นิดเดียว แม่นุชก็ใส่เบิดเลย งาดำ ขาวจ้ะบัดนี้ คั่วแล้วก็พักให้เย็นจ้ะ นี่ คั่วแล้วก็พักให้เย็น แล้วก็ค่อยเอามาคลุกกับน้ำตาล เพราะว่าถ้าคลุกตอนร้อนๆนี่อาจจะน้ำตาลจะละลายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ พักไว้ให้เย็นค่อยเอาไปคลุกกับน้ำตาลจ้ะ แล้วก็เอาไปโรยขนมถั่วแปบเนาะ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้ว งาคั่วค่ะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะคลุกกับ น้ำตาลจ้ะ แต่ว่าถ้าให้งาคั่วเย็นซะก่อน เดี๋ยวที่นี่ก็มาผสมน้ำตาลกับงาจ้ะ งาก็เย็นแล้วเนาะ นี่จ้ะ งาคั่วที่แม่นุชคั่วไว้ เย็นแล้วก็ตักน้ำตาล น้ำตาลทราย คลุกกับงาจะเอาไว้โรยขนมถั่วแปบเนาะ ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่มักเนาะจ้ะ นี่ คนให้เข้ากัน อีกจักช้อน กะเอาโลดเด้อจ้า เอาตาม ตามสะดวก แม่นุชมักงาหลายๆ นี่ ถ้าใส่บ่เบิดก็เก็บใส่กระปุกไว้ได้เนาะจ้ะ นี่เรียบร้อยจ้ะ ชาจาก แก้วเนาะจ้ะ ขนมถั่วแปบ ยามบ่าย นี่จ้ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ขนมถั่วแปบมันหวานของแม่นุชเนาะ แม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันเนาะจ้า ช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะ เข้ามาแนะนำติชม คอมเมนต์ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นุชเด้อจ้ะ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ แม่นุชจะกลับไปหาทุกทุกบ้านนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับขนมถั่วแปบมันหวาน หรือว่าขนมถั่วแปบมันเทศนั่นเองจ้ะ ไปละจ้า บายค่ะ บาย